สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มา ดึกนิดนึงนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่า มืดไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบก่อนหน้านี้คืออเพิ่งทำโรงเรือน และโรงเรือนก็เพิ่งเสร็จ และเดี๋ยวหลังจากนี้อจะไม่อยู่บ้านค่อนข้างที่จะหลายอาทิตย์ อเคยมีประสบการณ์คือ อล่อรากแบบระบบปิดไว้ แล้วอไม่อยู่บ้านนานๆแบบนี้ค่ะ แล้วกล่องของเขา ตากแดด แล้วก็เกิดความอบ สุดท้ายหน่อก็เน่าตาย ครั้งนี้อก็เลยไม่อยากที่จะเสี่ยง เพราะว่าโรงเรือนเพิ่งเสร็จค่ะเพื่อนๆ อก็ยังไม่ค่อยรู้มุมแดดเท่าไหร่ ว่าตรงไหนแดดมากแดดน้อย ก็เลยจะเอาเพื่อความสบายใจตอนเราไม่อยู่บ้านดีกว่า วันนี้อเลยได้ย้ายจากระบบปิด มาล่อรากด้วยการใช้น้ำหล่อเพื่อรักษาความชื้นไว้ ก็ถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆ แอบมาส่องดู รากของน้องๆกันค่ะว่า มีต้นไหนที่รากแอบมาแล้วบ้าง ต้นนี้เป็นโบกีอายค่ะ ต้นนี้รากมาแล้ว หน่อนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ จริงๆล่อรากไว้ประมาณ ยังไม่ถึง7วันเลยค่ะ รากของเขามาแล้ว หน่อก่อนหน้านี้ยังไม่มาเลย ถือว่าหน่อนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอนาคตได้เลยนะคะเนี่ย ในกระบะนี้ ที่ นำหน่อมาล่อรากก็จะใช้วัสดุในการล่อที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าออยากจะลองทดลองดูว่าวัสดุแต่ละประเภท มีผลกับการทำให้รากออกมาไวไหม หรือว่าขึ้นอยู่กับไม้สายพันธุ์ไหนไหม วัสดุอก็จะมี ดินญี่ปุ่น หินภูเขาไฟ ดินสูตรเพาะเมล็ด ดินสูตรเลี้ยงแคคตัส ก็ มากมายหลากหลายค่ะ ก็ทดลองดู ถ้าสังเกตดูนะคะ ตัวที่เป็นยิมโน ตัวนี้เป็นยิมโนมัลติคัลเลอร์ เป็นหน่อจากไม้กราฟ ก็ประมาณเกือบเดือนได้แล้วค่ะ บางต้นก็เดือนกว่าแล้วสังเกต ถ้าเป็นไม้ที่มีความด่างเยอะๆ รากของเขาก็จะมาช้า ถ้าต้นไหนที่หน่อได้ขนาดที่เหมาะสม อย่างเช่นหน่อประมาณสัก 2 เซน แล้วก็มีความเป็นด่างน้อย มีพื้นที่สีเขียวเยอะ รากของเขาก็จะมาไวหน่อย เทคนิคและวิธีการล่อรากก็มีหลายเทคนิคมีหลายวิธีนะคะ สำหรับอแล้ว ที่อถนัดล่อรากแบบระบบปิดหรือแบบหล่อน้ำแบบนี้ เพราะว่าวิถีชีวิตประจำวันของอไม่มีเวลาที่จะมาคอยสังเกตหรือว่ามารดน้ำ2วันครั้ง 3วันครั้ง และจากประสบการณ์ของตัวอเองนะคะ ที่อได้ล่อรากแล้วก็เพาะเมล็ดมาก่อนหน้านั้น อมองว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้รากของเขาออกมาไวขึ้น และมีรากออกมา นั่นก็คือปัจจัยความชื้นค่ะหากเพื่อนๆถามว่าล่อรากวิธีไหนดี แบบไหนดี ถ้าในความคิดเห็นของอคือ ทุกแบบและทุกขั้นตอนไม่มีถูกผิด แต่เราควรที่จะยึดวิถีชีวิตและความสะดวกของเราเป็นหลักด้วย ปรับใช้ให้เข้ากันต้นนี้เป็นยิมโนมัลติคัลเลอร์ค่ะ ล่อรากไว้ประมาณ 1 เดือน ก็รากกำลังมาค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติม สามารถแบ่งปัน แล้วก็แนะนำอไว้ได้เลยนะคะ อยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่จะได้รับฟังประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆจากเพื่อนๆค่ะ